นะครับก็จะมาต่อชั้นที่2กันเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะในส่วนของชั้นที่2นะครับ ผม จะใช้เชือกเทียนนะครับในการทำเส้นแกนนะเป็นเชือกเทียนสีดำนะครับที่ผมใช้นะ ผมจะบอกพี่น้องว่าเชือกเทียนนะครับไม่จำเป็นต้องเอาสีดำนะครับจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีอะไรก็ได้หมดนะครับอันนี้ผมไม่กำหนดนะใช้สีอะไรก็ได้นะครับนะ แล้วผมก็ได้ทำการตึงแกนเรียบร้อยนะครับก็ทำการตัดเชือก เส้นที่จะถักมานะครับประมาณ1 เมตรครึ่งเหมือนเดิมนะครับตัดให้มันเหลือไว้ดีที่สุดนะครับนะ ถ้าจะฝึกจริงๆนะครับผมบอกเลยอย่าเสียดายเชือกนะครับ นะ ถ้าเราเกิดความเสียดายเชือกเรามานั่งแกะนั่ง แก้ไขมันจะทำให้เราหงุดหงิดและเราไม่สามารถไปต่อได้นะครับนะ ตัดให้มันเหลือดีที่สุดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับการมัดนะก็เหมือนชั้นที่1เลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลย นะครับ ถ้าใครไม่ทันตรงนี้ก็ย้อนกลับไปดูนะครับนะชั้นที่1นะตอนคลิปเริ่มต้นเลยนะว่า ผมสอนทำยังไงนะครับนะ ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับพี่น้องนะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย มัดเสร็จแล้วนะครับแบ่งเชือกออกเป็น2ฝั่งแล้วก็จับไขว้กันนะครับเอาอะไรทับอะไรก่อนก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็จับไขว้กันแล้วก็ถักนะครับเหมือนเดิมนะเราถักแบบเนี้ยนะครับ เหมือนที่เราถักชั้นที่1เลยนะครับ อย่าเพิ่งทำแกนให้มันตึงนะการมัดครั้งแรกนะครับ ดันเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ เอาวัตถุมงคลที่เราถักหุ้มชั้นแรกเนี่ยนะครับมาวัดนะ เห็นไหม เราจะวัดแบบนี้นะครับ ให้ขอบนะครับให้มันอยู่ระหว่างนี้นะครับ ให้มันลงร่องระหว่างนี้นะครับ มันจะเป็นร่องของมันอยู่นะ ให้มันอยู่ระหว่างเนี้ยเห็นไหม มันจะเข้าร่องของมันพอดีนะครับนะ แบบนี้นะพี่น้องนะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการมัดเลยเราวัดได้พอดีแล้ว ก็มัดก็มือบีบไว้เหมือนเดิมนะครับ จับทีละฝั่งนะครับคว่ำมือ แบบนี้นะครับ มัด แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฝั่งนี้ก็คว่ำมือเหมือนกันนะครับพี่น้อง นะ ก็ดึงเข้าแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเวลาดึงเนี่ยดึงเข้าแบบนี้ตึกตึกตึกแบบนี้นะครับแล้วก็จับไขว้ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็หงายจับเชือกแล้วก็หงายมือเนี่ยโค้งออกเนี้ย ลอดขึ้นมาแล้วก็โค้งออกเนี้ยนะครับ เวลาที่จะมัดนะครับ เราก็จับเชือกแล้วก็คว่ำมือแบบนี้โค้งออกนี้นะครับ ทีละข้าง ปึ๊บโค้งลงแบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับแล้วนะครับเราก็ถักแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหุ้ม ตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ นะครับผมก็ ทำการถักมาแล้วนะครับน่าจะ ได้ตาม ที่ต้องการนะครับ ผมก็จะมาวัดดูนะครับ ก็จะทำการวัดดูว่ามัน หุ้มหรือยังนะครับ มันจะชนกันพอดีนะครับก็คือมันหุ้มละนะครับ เมื่อเราถักหุ้มแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ก็แกะออกมานะครับ นะครับเมื่อผมถอดออกมาแล้วลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ไอ้ปลายเชือกเนี่ยนะครับที่เราถักเนี่ยนะ ที่เราถักมาแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับตัดทิ้งนะครับ เราจะตัด แบบนี้นะครับเนี่ยให้ปลายเชือกมันเหลือประมาณ1เซนนะครับนะ เนี่ยให้มันเหลือประมาณ1เซนนะครับแล้วเราก็ทำการจุดไฟไว้นะครับ จุดไฟไว้เพื่อไม่ให้มันคลายตัวนะครับ ถ้ามันคลายออกมาแล้วมันจะทำให้งานของเราเสียนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบชั้นที่2กันต่อเลยนะครับ นะครับการประกอบชั้นที่2นะครับพี่น้องผมก็จะ พับเข้าในเหมือนเดิมแบบนี้นะครับนะ พับเข้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เริ่มประกอบได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เอามือเก็บบีบไว้นะครับ นี่ก็บีบไว้ เลื่อนๆมาให้มันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับก็คือ เวลาที่เรามัดให้มันอยู่รอยเดิมนะครับนะ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วเราก็ทำการมัดได้เลยนะครับ มัดเหมือนเดิมนะครับมัด2รอบนะครับพี่น้องนะ มัด2รอบนะครับ นะครับแล้วก็กลับด้านมาก็มามัดฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บ มัด2รอบนะครับ เมื่อมัดเสร็จแล้วพี่น้องก็จะสังเกตดูนะครับมันจะมีปลายเชือกมัน โผล่ออกมานะครับแล้วก็ เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ ยัดเข้าไปข้างในนะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ จัดนะครับจัดให้มันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะรอยมัดให้มันอยู่ตรง ให้มันตรงกันกับ รอยเดิมนะครับแล้วเราก็ทำการมัดเลยนะครับค่อยๆดึงนะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งไปดึงแน่นทีเดียวนะครับ ค่อยๆดึงเมื่อเราดึงให้มันแบบ ตึงๆมือนิดนึงแล้วนะครับนะ แล้วก็ มาจัดอีกทีนึงนะครับ จัดไล่ๆไปนะครับให้รอยมัดเนี่ยมันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะก็คือตรงปลายแหลมๆเนี่ยนะครับ ตรงห่วงนะให้มันตรงห่วงนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะ จัดให้มันดีๆนะครับพี่น้องนะ ลักษณะงานก็จะประมาณนี้นะครับแล้วทีเนี้ยเมื่อเราจัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะดึงนะครับดึง ค่อยๆดึงเข้านะครับค่อยๆไล่เข้านะ ทั้งสองฝั่งนะหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ สามารถดึงให้มันแรงได้เลยนะครับแต่ว่า เราก็ต้องค่อยๆดึงนะ เมื่อมันเข้าที่เข้าทางแล้วก็คือดึงให้มันแรงๆอย่างนี้นะครับ กัดฟันใส่เลยนะพี่น้องนะให้มันแน่นเลยนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะเชือกเทียนเนี่ยมันทนแรงดึงได้หลายปอนด์มากเลยนะ มันค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ ชั้นที่2นะครับเราถักมาแล้วดึงเสร็จแล้วก็พับเข้าข้างในเหมือนเดิมแบบนี้นะครับพี่น้อง พับเข้าแล้วก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็ แบบนี้อันนี้ก็พับเข้าข้างในอย่างนี้นะครับ เอามือหยิกไว้นะครับนะ แบบนี้เลยนะครับ เอามือหยิกไว้เนี่ยลักษณะงานนะครับมันจะออกมาแบบนี้นะ นะครับพี่น้องต่อไปนะครับเราก็จะมาถักกันชั้นที่3นะครับ นะครับก็มา ถึงชั้นที่3นะครับชั้นที่3นะครับเส้นแกนนะผมจะใช้เป็นเชือกเทียนสีดำ เช่นเคยนะครับนะเป็นเชือกเทียนเบอร์2นะเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเลยนะครับทักเข้ามาว่าอาจารย์เชือกเทียนต้องใช้เบอร์อะไรยังไงนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเชือกเทียนเบอร์2นะครับเป็นมาตรฐานเลยจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอกนะครับให้ใช้เชือกเทียนเบอร์2พอนะครับนะ ผมก็ได้ตัดเส้นแกนมา1เส้นนะครับแล้วก็ทำการตึงแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปตัดไหมทองเบอร์15มานะครับ ไอตัวไหมทองเบอร์15เนี่ยผมตัดมา1เส้นนะครับพี่น้องแล้วก็ความยาวมัน อยู่ที่ประมาณ1เมตรครึ่งถึง2เมตรนะ1เส้นนะครับตัดมาแล้วก็อย่าลืมนะครับ จุดปลายให้เรียบร้อยนะพี่น้องนะปลายเชือกนะครับจุดให้เรียบร้อยนะ และทีนี้เราก็ทบครึ่งมามันจะอยู่แบบนี้ทบครึ่งนะครับแล้วก็ มัด ก่อนนะมัดปกติทั่วไปนะครับ ก็ดึงแบบนี้นะครับนะ มัดไว้นะครับ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะครับจะเป็นการถักสลับซ้ายขวานะครับพี่น้อง ซ้ายขวานะก็คือเอาฝั่งซ้าย นะครับ ข้ามเส้นแกนมาฝั่งขวานะครับข้ามนะมันจะอยู่บนนะ เอาข้ามมาฝั่งขวานะครับแล้วก็เชือกฝั่งขวาเนี่ยให้เอามาทับเส้นเนี้ย เส้นที่ข้ามมาเนี่ยแล้วก็ลอดใต้เส้นแกนแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราไปซ้ายก็คือเอาฝั่งขวาข้ามมาซ้ายทีนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ก็ทับแล้วก็ ลอดใต้แกนมาแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นลายแบนนะครับแล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนคงถักลายนี้เป็นแล้วนะครับมันเป็นลายแบนนะเป็นลายแบนพื้นฐานนะครับนะ ผมก็มีคลิปวิดีโอสอนอยู่นะว่าถักลายแบนถักยังไงนะครับพี่น้องก็ไปไล่ๆดูแล้วกันนะครับนะ เนี่ย เมื่อเราถักพี่น้องสังเกตดูมันจะเป็นลายแบนแล้วนะครับมันจะเป็นลายแบนเนี่ยเราจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ จะมาประกอบใส่ตรงนี้เห็นไหมมันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะครับเราจะเอามาประกอบใส่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะหุ้มตัววัตถุมงคลของเรานะครับ นะครับพี่น้องผมถักมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะ ถอดออกมานะครับแล้วก็จะทำการวัดดูนะว่ามัน หุ้มหรือยังนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วก็มาวัดดูนะครับ ว่ามันหุ้มหรือยัง มันชนกันพอดีเห็นไหมครับพี่น้องนะมันชนกันพอดีนะแล้วทีเนี้ย เมื่อเราถักหุ้มแล้วนะครับ เราก็ อธิบายอย่างนี้ก่อน คือ ผมถักมาเนี่ยคือมันพอดีเป๊ะนะครับก็คือได้เลยถ้าพี่น้องท่านไหนที่ถักมาแล้ว มันเลยหรือว่ามันยังไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็ต้องถักให้มันได้นะครับถ้ามันเลยไปเราก็แก้นะครับนะ ต้องอธิบายก่อนนะครับเมื่อเราถักเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตัดนะครับตัดไอ้ตัวไหมทองนะครับเนี่ย ตัดปุ๊บเนี่ยให้ปลายเชือกมันเหลือสักประมาณ1มิลถึง2มิลนะครับ นะแล้วเราก็พับทุกส่วนเลยเก็บทุกส่วน ให้มันเหลือแค่ปลายเนี่ยนิดเดียวที่มันโผล่ออกมาอย่าให้เปลวไฟไปโดนส่วนอื่นนะครับ แล้วก็จุด เนี่ยนะ มือบี้ลงไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ตัด ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ เก็บทุกอย่างอย่าให้เปลวไฟไปโดนส่วนอื่นนะครับให้มันโดนเฉพาะ ส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับ นะ ผมจะอธิบายให้พี่น้องฟังแบบนี้นะครับอธิบายเพิ่มเติมนะว่า กรณีจุดไฟ ไหมทองผมไม่แนะนำนะครับในจุดที่โชว์หรือว่าจุดที่มองมาแล้วเจออย่าใช้ไฟจุดเด็ดขาดนะครับนะ ให้ใช้กาว ร้อนนะครับเป็นการเก็บงานแทนไฟแช็กนะครับนะถ้าเป็นงานไหมทองนะแต่ตรงเนี้ยทำไมผมจุดได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ยคือผมจะมาถักทับอีกทีนึงก็คือจะมองไม่เห็นนะครับคืออะไรที่มันอยู่รับสายตาเนี่ยเราก็สามารถ ทำอะไรยังไงก็ได้ให้มันง่ายกับงานของเรามากที่สุดนะครับแต่จุดไหนที่มันเลี่ยงไม่ได้หรือแบบ เราต้องเก็บให้งานละเอียดที่สุดพยายามอย่าใช้ไฟแช็กนะครับถ้าเป็นงานไหมทองนะ ห้ามใช้ไฟเด็ดขาดนะครับนะไปเดี๋ยวเราไปประกอบชั้นที่3กันต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับพี่น้องก็จะเป็นการประกอบชั้นที่3นะครับนะในส่วนของงานชั้นที่3เนี่ยผมจะให้พี่น้องดูอย่างเงี้ย เอาแบบละเอียดกริบไปเลยนะครับ เนี่ยสังเกตดูเวลาที่เราเอามาใส่เนี่ยมันจะลงร่องพอดีนะครับ มันจะโผล่มานิดนิดนึงแบบนี้นะครับนะ ก็คือผมจะมาพาเก็บรายละเอียดนะครับก่อนที่เราจะประกอบชั้นที่3ให้เรามาดูชั้นที่2นะครับนะ ให้เรามาไล่ทำอย่างเงี้ยเห็นไหมข้อที่เรามัดแต่ละข้อเนี่ยนะครับให้เราเอามือดันเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ ไล่ดันเข้ามาแบบนี้ให้มันสม่ำเสมอกันนะครับดันเข้ามาอย่างเงี้ย ดันจนมันรอบนะครับนะ ดันแบบนี้เลยนะครับ เอาปลายเล็บของเรานะครับเขี่ยเขี่ยเข้ามานะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะจัดให้มันแลดูสวยงามนะครับพี่น้องนะ มันไม่ง่ายและมันไม่ยากนะครับทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ นะ เนี่ยทำแบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่แบบ อยากจะฝึกนะครับ ไม่รู้จะหาซื้ออุปกรณ์ได้ที่ไหนนะครับผมก็ได้ฝากนะครับ การช่องทางการซื้อขายอุปกรณ์นะครับไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็พี่น้องก็ กดดูนะครับในใต้คลิปนะครับมันก็ ผมก็ได้ฝากช่องทางการติดต่อซื้อขายอุปกรณ์นะครับ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าพี่น้องที่เข้ามาดูนะครับต้องทำได้และทำเป็นนะครับ พี่น้องทุกท่านโชคดีมากเลยนะครับที่เกิดทันในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะครับ สมัยก่อนที่ผมฝึกนะครับมันต้องไปลองผิดลองถูกเอาเองนะครับไม่มีครูบาอาจารย์นะแต่ทุกวันนี้พี่น้องถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่มีอาจารย์หลายท่านมาเผยแผ่วิชาและเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนมัน รอบ เมื่อมันรอบแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะดูเนียนกริบขึ้นมาเลยนะครับเมื่อมันรอบแล้วเราก็จะมาทำการประกอบนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับแบบนี้นะ เหมือนเดิมแหละนะครับ ก็มัด2รอบเหมือนเดิมนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ มัด2รอบเหมือนเดิมนะครับ ใจเย็นนะครับพี่น้องตอนประกอบงานนะอย่าไปใจร้อนนะครับ ให้ใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนเดี๋ยวงานออกมาไม่สวยนะครับพี่น้อง เห็นไหมเมื่อเราประกอบชั้นที่3แล้วลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงให้มันตึงนิดนึง อย่าเพิ่งไปดึงแรงนะครับให้มันแค่ตึงๆมือนะ เมื่อประกอบชั้นที่3เสร็จแล้วทำยังไงนะครับ เราก็มาไล่จัดนะครับ ไล่จัดให้มันลงร่องลงรอยของมันนะครับให้มันแลดูสวยงามนะพี่น้องนะ เนี่ย จัด ให้มันลงรอยของมันนะครับ เมื่อเราจัดเสร็จแล้วนะครับรอยมัดอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับเราดึงเลยนะครับ ดึงให้มันแน่นเลยนะพี่น้องแบบนี้นะครับนะ ดึงเลยสุดแรงมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับ เชือกไม่ขาดแน่นอนนะครับว่าเพราะว่าเชือกเทียนเนี่ยมันทนแรงดึงได้หลายปอนด์มากนะครับ นะครับเนี่ยก็ เสร็จแล้วนะครับการทำชั้นที่3นะครับ เห็นไหม ตัว ที่เราถักมันประกบเข้าหากันได้แบบ ไม่มีรอยต่อไม่มีแม้แต่ตำหนินะครับคือมัน ผมบอกเลยว่ามันทรงคุณค่ามากนะครับ ดุจดั่งทองคำเลยนะครับนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะไหมทองนะ คือในคลิปวิดีโอเนี่ยมันอาจจะดูเหลืองๆนะแต่ของจริงเนี่ยมันจะทองสวยมากนะครับนะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่ห่วงนะใส่ยังไงนะ จุดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะพี่น้องถามเข้ามาเยอะมากนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย นะครับ สำหรับการใส่ห่วงนะพี่น้องผมก็ ได้ห่วงมานะครับตัวห่วงนี้เป็นห่วงขนาด10มิลนะครับพี่น้องนะ ห่วงขนาด10มิลนะครับ ผมก็จะทำการถักห่วงก่อนหน้าอันดับแรกนะครับ การถักห่วงนะครับผมก็จะใช้เป็นไหมทองเบอร์9นะครับพี่น้องนะ ใช้เป็นไหมทองเบอร์9นะครับตัดมาแล้วก็จุดปลาย เชือกให้เรียบร้อยนะครับนะเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมตัดมาความยาวสักประมาณ 60 เซนนะครับหรือว่าประมาณ2ไม้บรรทัดนะ ผมตัดให้มันเหลือนะผมไม่ได้ตัดให้มันพอดีนะครับนะ แล้วก็ทบครึ่งมาแบบนี้นะครับ ทบครึ่งแบบนี้นะเชือกเนี่ยทบครึ่งนะครับก็ร้อยเข้าในรูห่วงแบบนี้นะ แล้วก็สังเกตดูนะครับการพันห่วงนะให้พันจาก ให้ตรงที่เราพันเริ่มอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะให้มันตรงกับรอยต่อห่วงนะครับ แล้วก็มือบีบไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยมือบีบไว้นะ แล้วก็ ทำการถักเลยแบบนี้สอดเข้ามานะครับแล้วก็เอามือมาล้วงแบบนี้นะครับ ปึ๊บอย่าเพิ่งไปดึงแรงนะครับแบบนี้ เมื่อกี้สอดออกนะครับแล้วก็ เมื่อกี้สอดเข้าแล้วก็สอดออกเนี่ยสอดออกก็คือสอดออกไป ข้างนอกครับสอดแบบนี้นะครับ แบบนี้ สอดออกแล้วก็สอดเข้าก็คือสอดเข้าหาตัวเรานะครับ แบบนี้นะครับ ดึงให้มันตึงๆนิดนึงนะครับ สอดเข้าสอดออกนะครับ สอดเข้าสอดออกเนี่ยให้มันล้อมไอ้ห่วงนี้เลยนะครับนะ เนี่ย ทำแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะสอนไปเป็นจุดๆนะพี่น้องนะ จุดไหนสำคัญนะครับผมก็จะไม่ตัดออกนะผม จะไปแบบช้าๆให้ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ มาพันฝั่งนี้ทีนี้ ก็เหมือนกันนะครับสอดเข้าสอดออกนะพี่น้องก็นับด้วยนะครับ อย่าลืมนะ แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราถักมาได้สักระยะหนึ่งนะพี่น้องเห็นไหมมันจะยังดูห่างๆอยู่นะแล้วก็เอามือดันเข้าเงี้ยเนี่ยดันเข้าให้มันชิดๆกันนะครับ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ ล้อมห่วงนะครับ